ให้ลงวินเอดีไหม ลงอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เราออกจากที่ไหน
ครับสวัสดีครับ สวัสดี ISUZU เซลส์ปุ้ยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับกับเจ้าตัว MU-X นะครับ สามจุดศูนย์ นะ ตัวนี้เป็นตัว MU-X นะครับ รุ่น Ultimate สามจุดศูนย์ นะครับ ราคานะครับหนึ่งล้านนะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะครับ นี่คันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นงานของน้ากมลนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาคาร์บอนเคปลานะ แล้วก็ชุดแต่งนะครับเป็น S Sporty นะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตของ S Sporty นะครับ มีไฟนี้ให้ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีพิเศษด้วยนะครับแล้วเครื่องรถ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นความพิเศษนะครับ ใส่ชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลัง
ตัวนี้เป็น auto brake นะครับ นะครับ auto brake นะครับเดี๋ยวลูกค้า นะครับออกตัวนะครับลูกค้าสามารถลดออกออกเป็นเป็นเป็นเบรกได้ขณะออก เนาะขณะออกตัวลูกค้าก็แตะแต่คันเร่งออกออก ครับแอร์ลูกค้าเหยียบเหยียบเบรกกับถูกที่เนาะ จะเป็นประตูสตาร์ทนะครับเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแอร์นะครับกดคำว่า auto นะครับตัวนี้มันจะเปิดให้เองครับอัตโนมัตินะครับก็เร่งความความเย็นเองนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามองว่าเย็นช้าไปก็เร่งเร่งพัดลม ครับ สามารถเร่งเพิ่มพัดลมได้นะครับแอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับอย่างเช่นคนนั่งฝั่งขวานะครับชอบอุณหภูมิที่เย็นที่เย็นกว่านะครับคนนั่งฝั่งซ้ายต้องการอุณหภูมิที่ไม่ไม่เย็นมากก็สามารถกด แยกแยกได้นะครับตัวนี้จะเป็น เอ ซี แยกถ้าลูกค้าไม่กด เอ ซี จะเป็นลบลบอุ่นนะครับ เนาะก็จะมีตัวสองตัวไฟ อุณหภูมิที่
นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่นะครับตัวนี้จะมีตัวชุดไฟนะ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถนะครับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับเองจะเป็นรูปตัว L แบบนี้ นะครับก็จะติดนะฮะ เสริมหล่อด้วยชุดแต่งนะครับตัวนี้เป็นตัวชุดใส่ชุดแต่งอาร์ตสเกิร์ตรอบคันของ S Sporty นะครับ นะครับประกบเข้าไปกับตัวรถเนาะ ถ้าลูกค้าชอบสเปคแบบนี้นะก็สามารถเข้าสอบถามได้นะครับ ฝากระโปรงชอบอย่างนี้คือฝากระโปรงนะ ดูซิ่งนะครับดูซิ่งมากนะฮะ ฝากระโปรงลายแคปล่านะ งานของน้ากมลนะครับ จัดให้ได้นะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็เข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับ วันนี้เรามารีวิวส่งมอบนะครับเดี๋ยวก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าท่านนี้ละนะครับ สีนี้โดดเด่นแน่นอนนะครับโดดเด่นรับสงกรานต์แน่นอนนะครับ สีพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ยังเป็นตัวยูโรสี่อยู่นะเป็นเครื่องยนต์ยูโรสี่นะครับวันนี้วันที่ถ่ายทำเป็นวันที่สามสิบมีนานะครับส่วนวันที่หนึ่งเมษายนนะครับรถก็จะถูกปรับนะครับเป็นยูโรไฟนะครับราคาปรับขึ้นประมาณ สองหมื่น บาทนะครับรถก็จะปรับขึ้นประมาณ สองหมื่น บาทนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้รถครับ MU-X นะครับแต่งรอแบบนี้นะครับกับ ISUZU เซลปุ้ยได้เลยนะครับสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญได้เลย นะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ